สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบ ยี่สิบ ปีครับ ตั้งแต่วันเริ่มต้นที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา จนกระทั่งมีพี่ลูกทุ่ง แล้วก็นี่พ่อธี อันนี้แม่นก แล้วก็ลูกแก้วครับ ลูกทุ่งกับลูกแก้วอายุห่างกัน สิบเอ็ด ปีครับ ครบสองทศวรรษ
เต้นหน่อยครับ
ยี่สิบ ปีเป็นยังไงบ้างลูกแก้ว
โยก
สนุกไหมฮะ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุข
เป็นไงรสชาติ
ใช้ชีวิตแบบง่ายและงาม
ไม่ต้องงอด้วย
เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แซ่บปะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเวลานำพาให้ใกล้ชิดกันครับ